โอ้ มันดีจริงๆ อ้วนมากครับ น้องฟอร์ดครับน้องฟอร์ด น้องฟอร์ด คู่ขาขาว ขาหน้าคู่ขาว เอ้ยปานหมาน้อยครับ ปานหมาน้อย ไหนดูขึ้นดิ โอ้เท้าก็ขาวขาวสองข้างเลยคู่หนึ่งเลยระวังตกลูกระวังตก ระวังตกนะ ระวังตกนะลงได้ไหมนี่คันนี้ลงได้ไหมนี่ เอ๊ะ ลงได้ไหมนี่ ไม่เอา อ้าว